มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลฎีกายกฟ้องถอนหมายจับยิ่งลักษณ์ ศาลฎีกามีมติเอกฉันท์พิพากษายกฟ้องคดียิ่งลักษณ์จัดอีเวนต์โรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยงบ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท พร้อมสั่งเพิกถอนหมายจับ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดฟังคำพิพากษา คดีนี้ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และพวกรวม หก คน คือนาย นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล อดีตรองนายกสมัยนั้น นายสุรนันท์เวชชาชีวะ อดีตเลขานายก ยังมีบริษัทเอกชนคือ บริษัทมติชนจำกัดมหาชน บริษัทสยามสปอร์ต ซินดิเคตจำกัดมหาชน และนายรวิ โหนทอง กรรมการบริษัทสยามสปอร์ต กรณีการปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ใช้อำนาจให้ดำรงตำแหน่งโดยทุจริต มุ่งหมายไม่ให้มีการแข่งขันราคาจัดจ้าง โครงการโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทย เพื่อเอื้อบริษัทเอกชนช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเหตุให้รัฐเสียหายเกือบ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ตามข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง และ หนึ่งห้าเจ็ด กฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาหน่วยงานของรัฐมาตรา สิบสอง และ สิบสาม และกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา หนึ่งสองสามทับหนึ่ง ส่วนคดีทางการเมืองของนางสาวยิ่งลักษณ์ หากทราบผลแห่งคำพิพากษาคดีโรดโชว์แล้ว ก็ไม่มีคดีทางการเมืองที่ค้างคาอยู่ มีเพียงคดีที่ศาลพิพากษาไปแล้วคือ คดีจำนำข้าวโทษจำคุก ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีความเป็นไปได้สูง ตามที่คอการเมืองวิเคราะห์กันเอาไว้ว่านางสาวยิ่งลักษณ์อาจจะเดินตามรอย โดยใช้โมเดลกลับไทยฉบับนายทักษิณชินวัตรก็เป็นได้ค่ะ ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีมติเอกฉันท์ เก้าต่อศูนย์ พิพากษายกฟ้อง พร้อมสั่งเพิกถอนหมายจับ ศาลฎีกายกฟ้องถอดหมายจับ ยิ่งลักษณ์คดีโรดโชว์ สองร้อยสี่สิบ ล้าน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ